สถาบันการอาชีวศึกษาภาคเหนือ 3 วิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย จัดการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีหลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีไฟฟ้า จัดการศึกษาเทคโนโลยีบัณฑิตสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า โดยความร่วมมือกับสถานประกอบการที่ร่วมกันศึกษาในระบบทวิภาคีอย่างมีคุณภาพ ผลิตบัณฑิตที่มีสมรรถนะที่พึงประสงค์ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ ระยะเวลาในการศึกษาใช้เวลาเรียนทั้งหมด 2 ปี โดยแบ่งการเรียนการสอนเป็น 4 ภาคการศึกษา การรับสมัครนักศึกษา รับผู้สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง ผู้สำเร็จการศึกษาจะได้เข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อนาคตที่คุณเลือกได้ มาร่วมเป็นบัณฑิตสายอาชีพกับพวกเรากัน เรียนไป ทำงานไป มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำแน่นอนค่ะ